พนมคณานุรักษ์มาเยี่ยม วิสาหกิจชุมชนบ้านคำเกิ้ม มาดูเรื่อง การเลี้ยงไก่งวงนะครับ ก็อยากจะให้ คุณโยนี่ซึ่งในฐานะเป็น ประธานกรรมการใช่ไหม
ประธานชมรมผู้เลี้ยงไก่งวง
ประธานชมรมผู้เลี้ยงไก่งวง ได้นำชมแล้วก็อธิบายถึงวิธีการ นะครับ
ครับผม ครับที่นี่ก็เป็น ที่เลี้ยงไก่งวงนะครับเป็นแหล่งหนึ่งในหมู่บ้านหนึ่งใน10รายครับ ที่นี่จะเป็น ฟาร์มที่ มีจำนวนไก่ที่ มากที่สุดนะครับประมาณ 400-500 ตัวนะครับ แล้วก็ยังมีของสมาชิกนะครับอีกหลายรายที่มีจำนวนไก่ที่ไล่เลี่ยกันนะครับ คนละ100 200ประมาณนี้นะครับผม
อืม
ก็เชิญครับ ตรงนี้เป็นไอ้นั่นนะครับ เป็นที่เรา ใช้ขุนไก่นะครับขุนไก่ ในส่วนข้างในจะมี อีกที่หนึ่งที่สำหรับเลี้ยงไก่ลูกไก่น้อยนะครับเราจะ
อืม
ใช้วิธีเลี้ยงแบบแยกรุ่นแยกขนาดนะครับเพื่อความ อย่างไร เพราะว่าไก่ถ้าเรา ปนกันนี่เนาะ มันกินอาหารจะไม่เท่ากัน
อืม
การเจริญเติบโตก็
ตัวใหญ่แย่งตัว
ใช่
ครับ
ตัวใหญ่
เล็กกิน
ตัวใหญ่แย่งตัวเล็กครับ
แยก อ่า
อันนี้เป็นไก่กลุ่ม
หมายความว่าไง
ที่เราไปหามาแล้วก็มาเก็บไว้นะครับมาเก็บมา
พักเข้าร้อน
พักไว้ นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้นะครับตัวนี้ครับ
อ่า
ครับ